เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรบอกแม่ก่อน เป็นอะไร เล่าให้แม่ฟังแม่ฟังไม่รู้เรื่องถ้าหนูร้องไห้อ่ะ อ่ะเล่าให้แม่ฟังหน่อยแม่รอ อ่ะ อ่ะแม่รอ รอให้เธอเงียบ ก็ถ้าเธอยังร้องไห้แม่ฟังไม่รู้เรื่องแม่รอ รอจนกว่าเธอจะเงียบก่อน เธอเงียบแล้วบอกแม่นะ
เสีย
คือนมลูก
หนูเคยยังไงนะ
อืม เธอเป็นอะไรคะ
พี่พี่ไม่พี่พี่ไม่ให้นะหนู
เรา แล้วใคร เปียกแม่ แล้วใครใช้ แล้วใครใช้ก่อนนะลูก
พี่มีเดี๋ยวหนูใช้ต่อไปให้หนูมา
เหรอ แล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวพี่พี่ต้องมาเอาหนูไม่
แล้วแล้วตอนพี่พีมาเอาจากเธออ่ะ พี่พีได้ขออนุญาตเธอไหม
เปล่าหนูไม่ได้มาเอา พี่พี่ไม่ให้นะหนูอ่ะ
อ่ะ ยังไงนะลูก
พี่พี่ไม่ให้นะหนู
พี่พีไม่ให้น้ำหนู
ใช่
แล้วใครเล่นก่อน
พี่พี่จะจะหนูไปดู
แม่ครับจอดให้หน่อยได้ไหมครับ
แต่พี่พี่จะไปไปดูมาให้หนู
โปลีเป็นคนเอามาให้หนู
ใช่
แล้วพี่พีก็แย่งไปเหรอ
ใช่หนูหนูอยากเอานะแต่พี่จะแย่ไปหนู
พีพีไม่ได้แย่ง
หนูอยากเอา อ้าว เมื่อกี้
พี่พี่แย่
เรื่องมันเป็นแบบนี้นะครับ
อ่ะฮะ
โปลีเอเธอร์โปลีให้น้ำน้องและน้องก็ให้น้ำหนูและ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
ทีนี้น้องมาแย่งหนูไม่ให้
อ้าวน้องบอกว่าน้องไม่ได้ให้หนู
น้องให้หนูขอน้องแล้วน้องก็ให้
เธอให้เขาไหม
จะเช้านะ
เอเธอให้ไหม
ไม่ให้หนูหนูไม่ให้
โปลีมานี่ มาตัดสินน้องแย่งหนูแบบนี้เลย
อ่าเรื่องเป็นไงโบลี
จริงไหมเรื่องมันเป็นแบบว่าหนูให้น้องไปใช่ไหมคะ
อ่ะฮะ
เราเราให้พีพีแล้วพีพีแล้วเธอก็ไม่แย่งพีพีกับน้อง
ตอนที่พีพี
พีพีกับแล้วพีพีก็ไม่ให้
ตอนที่พีพี ตอนที่พีพีเอาน้ำมาคือน้องให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอเธอร์คะ เอเธอร์อารมณ์ดีหรือยัง ถ้าเอเธอร์อยากได้น้ำเอเธอร์ต้องขอพี่เขาลูกไม่ใช่แย่ง
ไม่
อ่ะหนูลองไปขอพี่เขาสิ
พี่พี่ช้อนหน่อย
ไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็นของพี่พีพี่พีใจอยู่และมันเป็นสิทธิ์ของพี่พีพี่พีจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ค่ะ
ไม่น่าจะหนูพี่พี่ไว้มาให้มา
พี่พีใช้ก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พีเสร็จแล้วพี่พีค่อยให้เธอได้ไหม โอเคไหม โอเคไหม บอกพี่พี ถูกเอาไหม เอาเหรอ โอเคโอเค
อ่ะตกลงกันว่ายังไงลูก
หนูหนูเล่นแป๊บนึงเสร็จเดี๋ยวหนูล้างรถเสร็จก่อนใช่ปะ
เอ้ยใส่แม่อ่ะ
ล้างรถเสร็จก่อนแล้วหนูจะให้น้อง
เอาน้องโอเคใช่ไหมคะ เอเธอร์โอเคใช่ไหมคะ เอเธอร์ โอเคเป้า โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา
รักกันยังเนี่ย
ย รักกันแล้ว
โอ
ไม่อยาก้ไม่ พี่พีก็รักเธอ
โอ้ยน่ารักโอเคบ๊ายบายครับ
พักก่อนน้ำท่วมแล้ว